ดีค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงาน เปิดพลังงานหน้าไพ่กันนะคะ ว่าใครคนนั้นของคุณอยากจะสื่อสารแล้วอยากจะพูดอะไรกับคุณในวันนี้ นึกถึงหน้าใครคนนั้นของคุณเอาไว้นะคะ ขอพลังงานครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านได้เปิดทางเปิดพลังงาน อนุญาตให้กับคนที่เข้ามาเห็นในคลิปนี้และใครคนนั้นของคุณด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้ เขาอยากจะพูดกับคุณว่าอะไร เรามาคุยกันดีๆได้ไหม ในวันนี้นะคะ เขามีความรู้สึกว่าถ้าวันนั้นพูดจากันไม่ดี หรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน วันนี้เรามาตกลงพูดคุยกันดีๆได้ไหม มีความรู้สึกให้กันดีๆได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ คือเขาอยากคุยกับคุณมากในวันนี้นะคะ เขารู้สึกถ้าเขาทำผิดในวันนั้น เขาเสียใจ เขารู้สึกผิด ถ้าเขาได้ทำอะไรให้คุณเสียใจวันนั้น ถ้าเขารู้สึกว่าเขายังคิดวนๆเวียนๆกับเรื่องนั้นอยู่ เขาอยากบอกว่าเขารู้สึกผิด ถ้าคุณอยากถามว่าเขารู้สึกตัวอะไรไหมในการที่เขากระทำในวันนั้น บอกได้เลยค่ะ เขารู้สึกผิดมาก แล้วเรื่องนั้นก็ยังวนๆเวียนๆอยู่ในหัวเขาอยู่ เขาคิดวนไปเวียนมา เขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ เขายังรู้สึกว่า เขาเสียดายความรักครั้งนี้อยู่ ตอนเนี้ย ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าคุณก็อยู่ในมีความสุขในโลกของคุณละ ดูคุณไปเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวคุณเอง เขามองว่าในวันที่คุณไม่ได้มีเขา คุณก็มีความสุขได้อยู่ในรูปแบบในชีวิตของคุณ มันเป็นความรู้สึกที่เขามองว่านึกย้อนไปอะนะ คุณก็เป็นเวลาอยู่ด้วยแล้วมันเป็นความสุข มันเป็นคุณคือโลกทั้งใบของเขาอะ คือเป็นความสุขของเขาอะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขาการที่ได้ออกจากคุณมา มันเห็นถึงความยากลำบาก ในวันนั้นที่อยู่กับคุณเชื่อได้ว่าเขามีความสุขนะคะ ไพ่เดอะเวิลด์คุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือความสุขของเขา พอในวันที่ไม่มีคุณ การที่ได้ออกมาจากคุณมันเห็นถึงความ หรือพลังงานอาจจะไปหาความมั่นคงให้กับตัวเอง ในเรื่องการงาน การห่างไกลกันครั้งนี้มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่า เขาอยากกลับมามากๆ ทุกอย่างมันดูหาทางออกไม่ได้ มืดแปดด้าน เขาเสียใจนะคะ ใครคนนั้นของคุณนะ ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ถ้าอยู่ไกลกัน เห็นถึงพลังงานเขาเสียใจนะคะ และก็เครียดมาก พลังงานบางคุณอาจจะรู้สึกว่าแค่บางพลังงานนะ คุณอาจจะบล็อกเขาไป แต่เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้ตอนอารมณ์ตอนนี้ของเขา เขาเสียใจ คือเครียดนะคะ เห็นพลังงานไหมคะ คือเครียดมากอะ รู้สึกผิด รู้สึกคิดเยอะในฟีลของเขาตอนนี้นะ เนี่ย เป็นพลังงานของความคิดที่มันยุ่งเหยิงเต็มไปหมดเกี่ยวกับตัวคุณนะคะ แล้วรู้สึกว่าตัวเขาตอนนี้เหมือนอยากมีความมั่นคง เพื่อที่จะได้กลับมาหาคุณ ความรัก มันเป็นอะไรที่เขายังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ แล้วอยากจะติดต่อสื่อสารคุณมากๆเลยนะคะ ตัวเขาเองนะ ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันน่ะ เขาไม่เคยปล่อยวางความรู้สึกนี้ไปจากคุณเลย เขายังคาด หวังเป้าหมายที่มีคุณไปข้างหน้า เขารอคอยค่ะ รอคอยที่จะมาหาคุณ ตอนนี้เขาใช้สติปัญญาเหตุผลอะไรของเขาอยู่เงียบๆในอารมณ์ตอนนี้นะ เขาอยู่ค่อนข้างที่จะสันโดษและเงียบมาก เขาอยากมีความสำเร็จ เขาต่อสู้กับชีวิตตัวเขาเองทุกวันนี้ เพื่อที่จะมีคุณ เขาค่อนข้างที่จะใจเย็นลงนะคะ ใช้สติเหตุผลกับตัวเอง เขารู้สึกไม่ได้ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้ค่ะ ต่อให้มันจะมีความขัดแย้งอะไรกันก็ตาม อารมณ์เขาตอนนี้เขาคิดมากจริงๆ เขาอยากจะมีความสำเร็จกับความรักครั้งนี้ เขาอยากจะสำเร็จในเรื่องการงาน อารมณ์เขาตอนนี้นะคะ คิดถึงคุณหนักมาก ฟีลคิดถึงคุณหนักมาก ถ้าใครที่เข้ามาเจอในคลิปนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าคุณน่ะ ตอนนี้ความนิ่งของคุณ การที่คุณ ได้ห่างไปกับเขา ความนิ่งของคุณมันดูมีเสน่ห์มากๆ เขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ เขาอยากจะเอาชนะกับความรักครั้งนี้ เขาอยากมีความสุขความสำเร็จกับความรักครั้งนี้ ต่อให้มันจะมีความขัดแย้ง เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้นะคะ ถ้าต่างคนต่างนิ่งเงียบ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้ เขามองว่าให้เวลาเขาหน่อย ให้เวลาเขาหน่อยค่ะ เพื่อเขาได้ไปต่อสู้กับความมั่นคงในชีวิตของเขา เขามองว่าคุณนี่แหละคือพรหมลิขิต คุณนี่แหละคือคนที่เขารู้สึกว่าเขายังเสียดายอยู่ ในวันที่ห่างหายกัน เขารู้สึกว่าเขาเครียดเป็นกังวลใจมากๆนะคะสำหรับพลังงานหน้าไพ่ที่ใครคนนั้นของคุณชัดเจนมากว่าเขาคิดถึงคุณมาก แต่เขาไม่พูดนะคะ เขาเลือกที่จะเก็บไว้ในใจ แต่เขาเครียดมาก เป็นพลังงานแห่งความเครียด เป็นความกังวล ความหาทางออกไม่ได้ ความอึดอัดใจ อยากติดต่อมาค่ะ แต่ไม่ติดต่อนะ ต่างคนต่างอยู่ในโลกของตัวเองเงียบๆ ตัวคุณเองเป็นอะไรที่เขายังคิดวนๆเวียนๆอยู่ในหัวสมองอยู่ตลอด มีความรู้สึกยุ่งเหยิงภายในจิตใจภายในหัว ตอนนี้รู้สึกว่าเครียดและนอนไม่หลับ ใครคนนั้นของคุณนี่ค่ะคือสื่อเขาอยากจะสื่อสารหรือพูดกับคุณในวันนี้นะ เอาง่ายๆเลย คิดถึงคุณหนักมาก แล้วก็เครียดมากในการนิ่งเงียบของเขากับคุณทั้งสองคนนี้นะคะ